Tiger Bodyguard Music.
Yeah. ทำอะไรก็ได้กูไม่ได้ขอตังค์ใครหามันด้วยตัวเองกูทำให้แม่ภูมิใจเพลงกูเปิดทุกที่นะให้มันเตือนมึงไว้คอยมาวัดกับกูวันที่มึงมีตังค์ใช้ Yeah you know me yeah you know me มึงก็รู้กูใคร Ballin' yeah I'm ballin' เนี่ยให้มึงดูไว้ Yeah you know me yeah you know me มึงก็รู้กูใคร Ballin' yeah I'm ballin' เนี่ยให้มึงดูไว้ กูพยายามกูพยายามมานาน มันในเวลาได้สิ่งที่กูต้องการ โชคชะตา กูว่ามันไม่เกี่ยวที่กูได้มา มันเป็นเพราะกูคนเดียว yeah กูไม่โทษใครโทษอะไร กูเอาแต่โทษตัวเอง กูจะดีหรือไม่ดี มันก็อยู่ที่เพลง มันจะดังหรือไม่ดังสำหรับกูไม่สำคัญ คนจะฟังหรือไม่ฟังแต่กูก็ต้องทำ yo เมื่อก่อนกูทำยังไงตอนนี้กูยังไม่เปลี่ยน ถ้าเพื่อนกูไม่เข้าใจก็ปล่อยมันแนวทางอื่น มึงไม่มีวันจะได้เกิดว่ามึงไม่เสี่ยง ถ้าย้อนเวลากลับไปกูก็จะทำเหมือนเดิม Yo เส้นทางที่กูเลือกเดินไม่เหมือนคนทั่วไปเพราะนี่คือวายทั่วไล ทำอะไรก็ได้กูไม่ได้ขอตังค์ใคร หามันด้วยตัวเองกูทำให้แม่ภูมิใจ เพลงกูเปิดทุกที่นะให้มันเตือนมึงไว้ คอยมาวัดกับกูวันที่มึงมีตังค์ใช้ Yeah you know me yeah you know me มึงก็รู้กูใคร Ballin' yeah I'm ballin' นี่ให้มึงดูไว้ Yeah you know me yeah you know me มึงก็รู้กูใคร Ballin' yeah I'm ballin' นี่ให้มึงดูไว้ ดังมาด้วยตัวเองกูไม่ได้เกาใครดังตั้งแต่ rap is now มึงก็ลองกลับไปฟัง บางคนก็เอาแต่บ่นว่ากูไม่มีใคร ดันไม่เคยจะโทษตัวเองพวกมึงเป็นเหี้ยอะไรกัน yeah เขาอยากจะรู้คือสาเหตุถ้าไม่ได้เคี้ยวไม่ savage เพลงกูดีเพลงกูดี คนก็เลยฟังกันทุ่งกันนะเคเออกูไม่จำเป็นต้องใช้ยาขนาดที่บางคนต้องหาเอามาเสเออและทุกที่ที่กูมาเด็กกูตามกูหมดตามเป็นพะเล That's right ทุกที่ที่ชอบและไม่ว่างงานใด กูให้แต่แรงบันดาลใจ กูมีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนโลก เพราะว่าชีวิตไม่เป็นการเสี่ยงโชค จะเป็นยังไงมันก็อยู่เป็นมันเลือกขึ้นอยู่กับสิ่งที่มึงเชื่ออาจจะต้องแลกมาด้วยเลือดมึงอยากจะทำหรือจะยอม ทำอะไรก็ได้กูไม่ได้ขอตังค์ใคร หามันด้วยตัวเองกูทำให้แม่ภูมิใจ เพลงกูเปิดทุกที่นะให้มันเตือนมึงไว้ คอยมาวัดกับกูวันที่มึงมีตังค์ใช้ Yeah you know me yeah you know me มึงก็รู้กูใคร Ballin' yeah I'm ballin' ให้มึงดูไว้ Yeah you know me yeah you know me มึงก็รู้กูใคร Ballin' yeah I'm ballin' ให้มึงดูไว้ Yeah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 .